สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิวรถหกล้อดัม อีซูซุล็อกกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงนะครับ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอหนองสองห้องนะครับ วางจองแล้วนะครับผม ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะครับ คันนี้ทำสีใหม่ บิ้วใหม่ เก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับ วันนี้เสร็จจากงานทำสีนะครับ จะย้ายรถไปเช็คระบบต่างๆให้ลูกค้านะครับ คันนี้มีฟรีแบตเตอรี่ใหม่สองลูก เช็คระบบเบรก ระบบไฟ ระบบดัมเช็คจุดรั่วซึม เช็คระดับของเหลวให้ลูกค้าฟรีนะครับผมย้ายไปแต่งหล่อนะครับผมคันนี้ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ